มาครับ วันนี้หนาวหนาวนะครับ หลังเลิกงานนะครับ วันนี้เลิกดึกนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้ทำผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราแบบ ผมผมตำตะไคร้ไปด้วยนะครับ ตะไคร้พริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็กระชายนะครับ เป็นแบบผัดกะเพราแบบฟิวชั่นนะครับ มีพริกแห้งพริกสดนะครับ แล้ววันนี้ อันนี้เป็นของตากล้องทำนะครับ ก็เป็นลาบหมูนะครับ ลาบไทยนะครับ นี่ครับ อืมใช้ได้ครับ ลาบไทยครับ นี่ผักแอมครับ ผักแอมมันมีกระหล่ำถั่วฝักยาวครับ น้ำซุปร้อนๆนะครับ นี่ครับ ผมทำแนวแบบต้มจืดนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นต้มผักเมื่อวานจากอันนี้นะครับ จากมาล่านะครับ มีเห็ดหอม มีหัวไชเท้านะครับ ร้อนๆนะครับ เดี๋ยวซดน้ำร้อนๆกันนะครับ วันนี้อากาศก็กลับมาหนาวอีกแล้วนะครับมาครับ แก้หนาวกันสักหน่อยครับ แก้เมื่อยแก้หนาวครับ มากินข้าวกันครับ ต้องขออภัยที่ชามช้อนมันดังนะครับ ถ้วยแบบนี้มัน มันเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเอา ผมชอบแบบน้ำเยอะๆนะครับสำหรับผัดกะเพราของผมนะครับ เพราะว่าผมชอบกินแบบฉ่ำๆนะครับครับใช้ได้ครับ ลองไปทำดูนะครับพริกกระเทียม แล้วก็ตะไคร้กระชายนะครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับตำรวมมันครับพริกแห้งพริกสดด้วย หอมมากครับ แล้วก็รสชาติดีด้วยครับใช้ได้ครับกะเพราที่แท้จริงของผมนะครับ ก็เป็นกะเพราแบบน้ำเจิงๆนะครับ ถ้าใครชอบแห้งๆก็ไปผัดแบบแห้งได้ต้องขอไปฝั่งนี้ก่อนนะครับอืมน้ำครับมาดูลาบกันครับลาบหมูครับ เป็นลาบหมูบดนะครับ ลาบไทยนะครับ ตรงกลางนี่จะเผ็ดนะครับ เพราะว่าตากล้องเขาทำแบบเผ็ดกลางนะครับ ข้างๆไม่เผ็ดนะครับ เผ็ดแต่ตรงกลางนะครับเขาชิมตรงกลางครับ แบบเผ็ดกลางครับ ใช้ได้ครับ เหมาะเป็นกับแกล้มยิ่งนัก ถั่วฝักยาวกรอบๆ สักเทครับ สักเทครับ ขออนุญาตนะครับ แก้เมื่อยครับ หลังเลิกงานนะครับ วันนี้เราเลิกดึกนะครับ เลิกดึก เลิกสามทุ่มนะครับ ทำกับข้าวกว่าจะได้กินก็ห้าทุ่มนะครับ ลีลานะครับ มา โอ้โห นี่ครับ ข้างๆนี่ไม่เผ็ดนะครับ เอาเผ็ดไปตรงกลางครับ อืม ใช้ได้ครับ เหมาะเป็นกับแกล้มนะครับ ฝีมือ ตากล้องแฟนผมเองนะครับ อืมใช้ได้ นานๆค่อยลงครัวทีครับ มา กะเพราอีกทีครับ น้ำเยอะๆเนี่ยมาขยำข้าวได้ครับ กะเพราผมก็เด็ดครับ อืมเสียดายแตงหมด อืม กะเพราต้องคู่กับแตงครับ ซุปครับ ครับ เผ็ดหอมน้อยครับ อืม ใช้ได้ครับ ตอนนี้ตากล้องเริ่มน้ำลายไหลแล้วนะครับ นะครับ เยี่ยมครับ มากินข้าวนะครับ